นี่มันอะไรกัน อะไรกันแล้วเนี่ย คลิปของคนฟอฝรั่ง Jeff X Ben กาดูโอ้โหตั้ง400,000 3 ปีที่ผ่านมาเฮ้ย3 ปีที่ผ่านมาโอ้โห อะไรนี่ อะไรเนี่ย โอเค ก็ดูไปตั้ง เมื่อกี้แล้ว
ตีมังกรก่อนอัปเกรดได้เร็วกว่า
เอ้า ในโฆษณา
แค่ลูกมังกรเท่านั้น เฮ้ย ตายแล้วเหรอ ไปตีหน้าเขา
ย้อนกลับไปดูย้อนหลังแป๊บ ทุกคนเห็นอย่างที่คิดไหม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันเป็นผู้ชายทั้งสองคน แล้วมันอะไรกันเนี่ยฮะ <coughs> คลิปนี้ผ่านมาเจอพอดีเลย โอ้โหไม่มาเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์ โอเค พอได้อยู่ คือสิ่งที่ไม่เข้าใจคือมันยังไงกันแน่เนี่ย เอาเสียงแม่อยู่ข้างหลังแล้วมันไงเนี่ย ตอนนี้ยังปกติอยู่นะก็แค่มาช่วยกัน What the fuck โอเคไว้ไป ไอ้คล้ายๆเพื่อนอยู่นะแต่มันยังไงกันเนี่ย ใครรู้ว่าก็คอมเมนต์ใต้คำบรรยายได้เลยนะ <coughs> ก็ปกติเราไม่เคยบรรยายว่ารู้มันหมายถึงอะไรโอเคไม่ ทุกคนอย่าดูแต่ขาดอันนี้ก็มาเว้ยอะไรเนี่ยทำไมมันตามติดอยู่เรื่อยเลย โอเค เอ้ามันลูกแมวกันเลย ยังไงเลยเนี่ย <coughs> ไม่ละครับคุณ โอเคต้องไปดูใน Google หน่อยละ โอเค คือก็ รูปอื่นก็เชิญดูก่อนแล้วนะก็จะลองมาดูอีกครั้ง แต่เราไม่ได้พิมพ์คำนี้ไงเป็น X เป็น X โอ้ยฉันพูดผิดจังงั้นโอเค เขียนคำว่า Ben ถูกหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่วะ นี่น่าจะช่วยได้
แล้วอาจารย์ลูกโป่งเอามามั่วไหมอ่ะ
แป๊บค่ะ แป๊บค่ะ หนูทำคลิปอยู่ กระตัวอะไรแม่พูด โอเค ให้กำลังใจให้ฉันด้วยให้กำลังใจด้วยเฮ้ย โอเคกดแล้วนะกดแล้วนะ เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไปเชิญเอาว่าจะเล่นแมนได้ไงไม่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 ลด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  โอเคให้กำลังใจด้วย โอเคโอเคโอเคเห็นกับ สู้ เพื่อกดดู ใช่ภาพนี้แหละมันมาจาก Google นี่แหละโอเคโอเค แค่นี้แหละถ้าใครอยากไปดูก็เชิญ Google เอาบายบาย